หนองคาย นาคาแลนด์ ดินแดนแห่งองค์นาคราชแห่งนี้ มีองค์พญานาคปกปักรักษาพระธาตุที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าถึงสามองค์พระธาตุด้วยกัน ถือว่าเป็นการสักการะองค์พระธาตุแบบฮกลกซิ่วครบ ณ เมืองนาคาแลนด์แดนหนองคายแห่งนี้ พระธาตุบังพวน มีพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า มีพระธาตุบังคนหรือกระเพาะอาหารของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีองค์พญานาคปู่ปักพักนาคาธิบดี และองค์ปู่มุจรินนาคราชปกปักรักษาพระธาตุแห่งนี้อยู่ พระธาตุโพนจิกวีงัว จังหวัดหนองคาย ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่เขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้า เป็นพระธาตุองค์เดียวที่ยังคงสภาพเดิมไว้ ไม่พังทลายเหมือนองค์พระธาตุอื่นๆ มีองค์พญานาคปู่พญาสุวรรณนาคราช ปกปักรักษาพระธาตุแห่งนี้ หากได้มาสักการะจะเกิดความเป็นสิริมงคล มีเมตตามหานิยม สำเร็จด้านการเจรจาค้าขายราบรื่นเป็นอย่างดี พระธาตุล่าหนอง หรือพระธาตุกลางแม่น้ำโขง มีพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า เป็นฝ่าพระบาทเบื้องขวาของพระพุทธเจ้า โดยมีองค์พญานาคปู่ล่านาคาธิบดี ปกปักรักษาพระธาตุแห่งนี้อยู่ เมื่อได้มากราบพระธาตุล่าหนอง เปรียบประดุจได้กราบแทบเท้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะทำให้ชีวิตเราเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป กระเต็นขอเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ Local to Global ในการส่งเสริมวัฒนธรรม ความศรัทธา การไหว้สักการะองค์พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามองค์ และการสักการะตามรอยเส้นทางนาคารูท เก้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ณจังหวัดหนองคายค่ะ I would like to be the voice for soft power locally to globally in promoting and preserving the culture and tradition in paying homages to the three important Buddha's relics, Siddhiya, and fostering the Naka route and the nine sacred places in Nong Khai province.